ทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดีผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อ มาเบิ่งผู้สาวกินข้าว มีแต่อันผู้สาวที่ฟ้อนมื้อนี้นี่ <laughs> นี่
อันนี้น้องตูนคนงาม
น้องตูน น้องตูนสาวลาว แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นี่ หลังจากที่ฟ้อนแล้ว แล้วก็มากินข้าวบัดนี้
แลงได้ยังมีต่อ
มื้อแลงยังมีต่อแล้ววะ <laughs> นะ ไป ไผเอิ้นไผเด้อ ให้เบิ่งมุมสูงบัดนี้ มีแต่ผู้จบๆ งามๆ หัวหน้าได้นี่นะ <laughs> หัวหน้าเก อันนี้ผู้นี้ชื่อสาวล้าน ผู้นั้นชื่อนางมด น้องตูนสาวลาวคนนะ คนนี้สาวคำ <laughs> สาวนิมคนงาม <laughs> อันนี้สาวเนน โดยสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ อันนี้เป็นแม่ครัว เป็นผู้เสิร์ฟ
คนงาม เฮ็ดอาหารแซ่บ
เป็นผู้เสิร์ฟแนวอยู่แนวกินให้อันทีมฟ้อนเนาะ แนวอยู่แนวกินเพียบเลย มีทั้งข้าวปุ้น ลาบขม ต้มแซ่บ ตำ น้ำข้าวปุ้น สบายดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อคริสต์มาสเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสมาฟ้อน มาฟ้อนแล้วก็มากินข้าวสามัคคี ตำซั่ว ตำป่า
มันไปเขาดาวมันบ่อาบน้ำ มันมาแต่เขาดาว
อาบเลย
เบิดเลย
ก็ได้ไปจ้ะ
แม่เมื่อไป
เอาไปสั่งมา
<laughs>
เอาทางใดก็บ่ได้
เอาได้แล้ว เออมาถ่ายวิดีโอ สิถ่ายอยู่ เป็นการมอบของขวัญให้แขกผู้มีเกียรติเนาะพี่น้อง อันนี้ ผ้าห่มของขวัญค่ะ เข้าไปแล้ว เออ มาชี้ถ่ายอันนี้
หลายๆ คนก็ถามหาผู้ชายอยู่ก่อนแล้วบ่ แม่เจ้า เดี๋ยวรอตามธรรมดาปกติเด้อ อันนั้นจะเขาไปรับกู มันนามันสิมืด มันมืดนาอะไรบ่งาม มันคือกันมา ออกมา เออ มันเป็นเงา มันมืด เออ เด้อ สองเด้อ ขอโทษ
ขอเชิญน้องพี่น้องออกมาประทาน